จึ๊บ เราเข้าไปดูเกมกัน เกมมันเล่นง่ายๆ ทำโดยคุณ Last Winter สมิงลูกลุงกัน WRY ภูมิใจนำเสนอ
ฉันอยากดูผี
ฉันอยากดูผี ฉันอยากจะไปดูผีจังเลยวันนี้ คนดูผี <laughs> ไม่มีชื่อด้วย ทางลัดตัดผ่านป่า มีบ้านใครก็ไม่รู้อยู่แถวนั้น ฉันจะไปดูผีที่นั่น ไป อยู่ๆก็อยากดูผี ไม่ไป ฉันจะดูผี คนอะไร อยากดูผี ต้องมาตอนกลางคืนสิ สวัสดีครับ มีผีไหม ใครมันจะไปตอบวะ โอ้ย มีเสียงด้วย เสียงผี ไม่มีอะไรในตู้ แต่มีอะไรบนตู้ น่าจะเป็นไม้ตียุง ไม่ก็ไม้แบตอะไรสักอย่าง <laughs> ดูผนัง เปลี่ยน feel ไง เปลี่ยน feel โลงศพหรือเปล่า จริงด้วย ดูไม่ออกเลย แต่ตรงนี้มันแบบ มีอะไรขาวๆนะ นี่เป็นห้อง โอ้โห ดูดิ มีความลากลงมาข้างล่างด้วย เก็บไว้กี่ปีแล้ว อุ๊ย เหม็นมาก ตายแล้ว อยู่ๆก็หลอกคนดูผีนามสกุลหลอน เกมนี้ใช่อันเดียวกับเกมผีหลอกวิญญาณหลอนปะเนี่ย ไม่แน่ใจ เขาทำมา3อันแล้ว อีกอันนึงมันอะไรนะ หมอผีปาต้องโก เขาบอกว่าเกมเนี้ยเป็นเกมที่3ที่เขาทำ ใครมาตั้งวงกินเหล้าในห้องส้วมนั่นน่ะสิ <laughs> อุ้ย นี่ไงผีอยู่ข้างหลัง หือ ดูไม่ทุกข์ร้อนเลย สงสัยมันจะเย็นดีเลยเอาแค่เข้ามานอนในนี้ นั่นสินะ บ้านใครกัน ทำแบบนี้ไป แต่อย่างน้อยบ้านก็กว้างมากนะ เราไปดูห้องข้างบนกัน โอ้โห โครงกระดูกนี่น่าจะเป็นสิ่งที่หลอนที่สุดแล้วในบ้านหลังนี้ เป็นว่าไอ้เจ้าตัวคนนี้แหละ ต้องไปเปลี่ยนสายตา มีแต่จานเต็มไปหมด อุ๊ย มีเบอร์เกอร์ด้วย ผีตู้เย็นก็ไม่มี ผีที่เตาแก๊สก็ไม่มี นี่ไงผีเบอร์เกอร์ ประตูออกไปหลังบ้าน หลังบ้านไม่น่ามีผีสิง <laughs> ไม่เอาอะไรเลย จะเอาผีอย่างเดียว แต่เราไปดูกัน แล้วนี่คาบอะไรเนี่ย โซฟา โซฟาอะไรนี่มันโต๊ะ นี่อะไรอ่ะ เหมือนเป็นชั้นหนังสือนะ มีธงด้วย นี่ไงผี จาก อ้าว นี่ไง ได้ดูผีแล้วฉันคือผี ไม่เชื่อ ผีอะไรมาให้เห็นง่ายขนาดนี้ เอาไปซ่อนไว้ที่ไหน อ้าว เดี๋ยวหายตัวก่อนรอแป๊บ ผีปลอมแน่ๆ เกมกินเกรียน เต็งเลยไม่เหลืออะไรไว้ให้บ้างเลย เขาจะเข้ามารูทค่ะ ตุ๊กตาแมว ไดอารี่รูปเจ้าของบ้านหลังนี้ ฉันตื่นขึ้นมาน้องชายหายไปจากเตียงเลยคิดว่าตื่นแล้วไปเล่นข้างล่าง ลงไปก็ไม่เห็น แล้วก็เดินลงไปหาแม่ แต่แม่ก็หายไปด้วย ก็เลยจะหาพ่อ แต่เขาอยู่ในทะเลเป็นชาวประมงเขายังไม่กลับ ฉันตามหาทั่วบ้านไม่เจอพวกเขา จนกระทั่งออกไปนอกบ้าน ฉันก็เลยเจอพวกเขาอยู่นอกบ้าน <laughs> ไม่ใช่ในบ้าน อะไรวะ แค่นี้แหละ นึกว่าจะเจอผี นี่ห้องน้องชายวะหรือห้องแม่ ผีเตียง ผีแอบอยู่ในตู้หรือเปล่าครับ จ๊ะเอ๋ไม่มีผีเลย <laughs> สมุดรายรับรายจ่าย เก็บน่ารักผีส้วม ส้วมก็ไม่มี ดูกระจกอีกรอบ อุ้ย เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น เมื่อกี้มันมีอะไรออกมาจากจมูกมันอะ เราจะไปชั้นล่างกัน นี่ประตูหลุดออกมาเดี๋ยวเนี่ย หรืออะไรไม่รู้เนี่ย ผีหมดแล้ว น้องผีมายืนรอ เป็นไงบ้างหรอหรือยัง อะไรเนี่ย ผมจะกลับบ้านแล้ว ไม่เห็นมีผีเลยบ้านนี้ <laughs> ไม่อยากเข้าไปแล้วกลับบ้าน นี่จะกลับบ้านไปที่อื่น เดินไปครับ เนี่ยในนี้มีผีแน่ มีผีแน่นอน รู้สึกจะมาผิดทางเซ็งเลยเดินมาตั้งไกล ไม่เป็นไรถือว่าออกกำลัง ไกลจริง นั่นไง ตายในกี่นาที แป๊บหนึ่งนะ เป็นตายใน10 นาทีจ้า นี่ continue ไป 6 นาที ไป เราไม่ใช่ทางนี้แล้ว เรากลับ เดินไปแล้วเจอบ้านเปลี่ยนสีนะ ไปด้วยได้ไหมเนี่ย รถคันเนี้ย ดูดิ ความเร็วเท่ากันเลย เกรียนเกิน เกรียนกว่าหมอผีปาท่องโก๋ <laughs> ยังไม่เคยเลย เดี๋ยวไว้ไปเล่นต่อ <laughs> เอ้า น้องผีร้องแห่ จุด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  โคตรเศร้า นี่ระวังสัตว์ประหลาดนะ หนูเห็นมันออกมาเดินบ่อยๆ ช่วงใกล้ๆค่ำ เจอไปแล้วครับ ขอบคุณครับ หนูก็รีบกลับบ้านซะนะ <laughs> หนูเป็นผีมันทำอะไรไม่ได้หรอก ฮ่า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  ดูหน้า ฮ่าฮ่าฮ่า อ้าว นึกว่าหนูเป็นสัตว์ฟันแทะ จะบ้า เนี่ย เริ่มเล่นเกมผีน่ารักน่ารักก่อน เกมอะไรครับวันนี้ ชื่อเกม ฉันอยากดูผี ไป เราไปดูผีกัน ออกเสียงดีๆนะ <laughs> เดินแทะขอบ จะได้กลับถึงบ้านไหมฮะ อุ๊ยอุ๊ย มีคนอยู่ข้างบนตะกี้ เอ้า โดนไปแล้ว แล้วยังไงเราอย่างนี้ได้ไหม อุ้ยได้ ไปต่ออยู่ก่อนจะอยู่ทำไมเราไปสิ อะไรวะเนี่ย ตายละ เดี๋ยวต้องรีบวิ่ง เดี๋ยวยังไม่ใช่ตอนนี้ กดเซฟก่อน ไปครับ โอ้โห ดูข้างหลัง ยัง อุ้ย ตายแล้ว ตายแล้ว โอ้ หนูช่วยพี่ด้วย กรี๊ด โดน <laughs> อะไรกันครับเนี่ย ทุกคนงง มาเราไปหนีก็อดซิลล่ากัน สืบเนื่องจากฉันอยากดูผี ไปเร็ว ไปเร็ว ไปเร็ ไปเร็ว ไปแล้วไปแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยช่วยด้วย โอ้ยโอ้ยมันมีทางไป เย่รอดแล้วไม่รอดหรอก ควับมามืดเลยอ่ะ อยากจะดูผีหลอนๆทำไมเจอสัตว์ประหลาด วันนี้มันอะไรเนี่ย เยี่ยมจริงๆ เยี่ยม กลับไหมคะ <laughs> จริงๆตอนแรกอ่ะ จะคุยกับเด็ก ไปครับ ไปโรงพักกลับดีกว่า ไปโรงพยาบาล ไปโรงพัก จุดบริการประชาชน ทุกระดับประทับใจ แต่เหมือนมันมีเม็ดเลือดอยู่ที่พื้นหรือเปล่า คุณตำรวจ สวัสดีครับผม จ่าตำรวจเอกเต้สุพรรณ มาทำอะไรครับ ผมเจอสัตว์ประหลาด ผมอยากใช้ประสบการณ์ในเรือนจำ ผมเจอสิ ผมจ่าตำรวจเอกเต้สุพรรณ คงต้องขอไล่คุณออกไปจากโรงพักก่อนที่ผมจะส่งคุณเข้าเรือนจำนะครับ อะไรวะ อะไรอ่ะ อะไรวะ มีอะไรก็ไปที่จุดบริการประชาชนเลย ขอกินน้ำหน่อย ได้ไหม ไม่ได้ ขออีกรอบหนึ่ง คุณตำรวจ บอกไม่ฟังติดคุกไป จบแล้วชีวิตฉัน จบเลย เอ้า มันไม่ได้อ่ะ โอ้ เริ่มเล่นใหม่ งั้นเดี๋ยวเซนจะเซฟไว้บ่อยๆ ไป เริ่มใหม่
ฉันอยากดูผี
สำหรับคนที่อยากรู้ว่าเกมอะไร ไม่น่าอยากเลยอะ <laughs> ดูผีแล้วกลับบ้านไม่ได้ เกมพวกนี้ข้างบนเราไปดูแล้ว แต่ว่าไม่ได้อะไรเลย แล้วก็เลือดลดด้วย ถ้าเลือดลดก็จะไม่ไป ไปหาน้องหนู น้องหนู พี่เชื่อแล้ว ผีปลอม หนูพยายามขนาดนี้แล้วยังเป็นผีปลอมอีก จบแล้ว เดี๋ยวจะเซฟก่อน มีเสียงจากที่อื่นด้วยเดี๋ยวนะ จะได้ไม่ไปอยู่ในซังเต อุ้ยมีเสียง เอ้าแล้วเราอีท่าไหนทำไมตะกี้ไม่มี มีเสียงผีด้วย <laughs> เกมตลกหรือผีจริงๆเนี่ย เกมผีค่ะ เราไปดูผีด้วยกัน เมื่อกี้เราไปด้านขวาแล้ว เราก็โดนกระทืบ เราจะไม่เสียเวลา เราไปเลยค่ะ แล้วก็จะไม่ไปยุ่งกับตำรวจ อ้าวน้อง <laughs> น้องผีร้องแห่ หนูเขาน่าจะช่วยเราได้หน่อย หนูเป็นสัตว์ฟันแท้ กดเซฟก่อน เดี๋ยวมันมีทางอื่น นี่ชาวนาโดน เราลองกลับไปหาน้องหนูดู จะกลับบ้าน ไอ้คนดื้อ เอาไปจะกลับบ้าน เอาอยู่ก่อน อยู่ก่อนก็โดนดิ อร่อยไหม อันนี้คือโดนไปด้วย ขอโทษครับ อะไร เริ่มใหม่ อ๋อเดี๋ยวเราต้องถ่ายรูปค่ะ ใช่ หนึ่ง สอง ยังจะไปพูดอีก เรียบร้อย ไป สู้ๆ เดี๋ยวกดให้ทัน เซฟ โอ้โห มันเดินเร็วมาก เราลองไปทางอื่นดู อุ้ย เราลองไปทางอื่นดูค่ะ วะ อะไรวะนี่ โอ้โห โอเค ทางนั้นห้ามไป <laughs> ถ้าทางต้องไปทางเก่า ไปทางเก่า ว้า เอาใหม่ ไม่เคยวิ่งหนีพวกนี้ได้เลย เราไอ้นี่แล้วเราถ่ายรูปแล้ว กดเซฟ แล้วเรารอบนี้เราไปโรงพักได้แล้วค่ะ คุณตำรวจ เจอสัตว์ประหลาด เรามีรูปถ่าย นี่ อะไรกันนี่คุณร่วมมือกับคนใส่ชุดกระป๋อมยับ แล้วฆ่าคนตาย2ศพ ไม่ใช่ โกหกอะไรกูแต่ละอย่าง จบแล้ว ตำรวจไม่ช่วยอะไรเลย ไปทางไหนดี ไปโรงพยาบาล มองอะไรครับ ท่านแน่ ถ้าคุณมีอาการก็ลองไปถามหมอดูนะครับ เอารูปไปดู นี่มันอายการแย่แล้ว อ้าว โทรศัพท์ผม เอาไปแล้ว สวัสดีค่ะ เป็นอะไรตายคะ ฮัลโหล ห้องสมองคะ จับตัวไปบำบัดโดนอีกแล้ว ตาย ไปทางไหนก็ตาย ไปโรงพยาบาลอีก เดี๋ยวขอลองไปทั่วๆ ข้างหลังเข้าได้ไหม ไม่ได้ โรงพยาบาลมาทำไมเนี่ย มาเที่ยวครับ เที่ยวให้สนุก อ่ะลองเปิดนี่ก็ได้อ่ะ ผมมีรูป ไป ว้าว ถ่ายหนังแล้วคะเนี่ย ไปไกลๆ ถ้ายังไม่ใกล้ตาย ดิฉันไม่มีเวลาใส่หัวไปค่ะ เนี่ยมันออกไปแล้ว อ่ะลองดู ลองให้โทรศัพท์มันไปดู โอ้โห โทรศัพท์เอาโดนเอาไปแล้วอ่ะ แล้วจะมีหลักฐานไปทำไม นั่นน่ะดิ ไม่อยากไปไหนแล้วครับ เข็ด กลับบ้านดีกว่าครับ อ้าว ผีน้อง ไม่ไป มาทำอะไร มาได้ไง ฮ่าฮ่าฮ่า ไม่มีอะไร มาเที่ยวเฉยๆ รีบกลับบ้านนะ ตู้เย็นๆ อะไร ออกเตาแก๊ส ถังขยะ โดนเอาโทรศัพท์ไปแล้วเนี่ย ดูทีวี ข่าวด่วนค่ะ เมื่อเวลาประมาณ 19:14 น.มีสัตว์ดุร้ายออกมาจากป่า แม้แต่เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ไม่อาจทำอะไรมันได้ ขอให้ทุกท่านอยู่ในบ้าน อย่าออกไปไหน <laughs> จากน่ากลัว อ่ะดูต่อ ไม่ได้แล้ว นี่เป็นนิยายที่แต่งค้างไว้แล้วคิดไม่ออกก็เลยออกไปหาแรงบันดาลใจ โดยคนดูผี วันหนึ่งผมเดินไปเจอช้าง เจอนก เจอหมู เจอหมา เจอแมว เจอไก่ เจอวัว เจอควาย เจอนั่นเจอนี่แต่ไม่เจอผี ต้องออกไปเจอก่อน ยังไม่รู้เลยว่าผีมันอยู่ไหน ไปก่อนนะ นี่นิยายเหรอ ถามจริง What? ตายไม่ต้องกลัวผมมาแล้ว มันมากับไอ้ตัวนี้อ่ะ ใช่
เราทั้งชกา
เพนชิน
มาไกลมาแสนชั่วกว่าใคร
อะไรวะเนี่ย
ทำทารุณลำพองใจสันดานไพรมันคิด ไอ้หมดแดงแรงฤทธิ์เลยตามติดจนปลิดชีวา
กาเมนไรเดอร์ อย่างเดอร์ที
ตาย ไป ชกกา
ผีร้องไห้
โลกเรานี้จะน่ารื่นรม
ขอบคุณที่เล่นจนจบมั้งสวัสดีครับ
ตึกตึก ไรแด
เดี๋ยว
งคิก
จริงเหรอ
ไรแดง
จริงอ่ะ เดี๋ยว มันจบแค่นี้จริงอ่ะ ตั้งตัว อันนี้เราไปไงก่อน เราลองไปโรงพยาบาลก่อน ไปโรงพักกัน เอาให้ไอ้นี่ดู โทรศัพท์ไปแล้ว แล้วก็ไปโรงพัก ลองดูลองสลับ ผมโดนปล้นโทรศัพท์ ใส่เสื้อฟ้าๆ เดี๋ยวผมจัดการให้ ไป ไม่มีอะไรแล้ว เมื่อกี้เราเข้าห้องนี้ เราลอง โอ้ ห้องอื่นก็ไม่ได้ โอ้ มันมีแค่นี้เองเหรอ จริงอ่ะ
เราทั้งชกกา
จบแล้ว
มาไกลมาแสนชั่วกว่าใคร
อะไรวะเนี่ย <laughs>
ทำทารุณลำพองใจสันดานไพรมันคิด
โอเค
ไอ้หมดแดง
สำหรับคนที่ชอบและสนใจก็ไปโหลดได้เลยนะคะ ในหน้าเว็บไซต์เขาเปิดให้โหลดฟรี แล้วก็ถ้าชอบก็โดเนทผู้สร้างด้วยนะ สนับสนุนคนสร้างเกมคนไทยกันค่ะ เมืองไทยจะได้ไประดับโลก งั้นวันนี้ก็จบแค่นี้ก่อนนะ และเดี๋ยวรอ ถ้าใครอยากให้เซนเล่นอะไรก็คอมเมนต์ใต้ล่างเลยนะคะ สวัสดีราตรีสวัสดิ์ บ๊ายบายค่ะ